สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ต Parka นะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สิบเก้าจุดสองแปด กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ สิบถึงสิบห้า ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ต Parka ข้อดีของแจ็คเก็ต Parka นะคะลูกค้าจ๋าคือเขามีสอดไส้ค่ะลูกค้าจ๋ามีสอดไส้นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลูกค้างงว่าสอดไส้คืออะไร
อ่ะ ค่ะพี่เอาค่ะ
เขามีซับใน
เออ
โอ้ย มีอย่างสอดใส่นะเรายากสอดใส่อ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นซับในแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นซับในแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าหนูขอเวลาสองชั่วโมงหนูแกะให้ดูนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ต Parka
อ่ะ
ข้อดีอุ่นมากตัวเดียวนะ เอาจริงๆ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปขาย
ค่ะ
หรือซื้อไปใส่เอง
ค่ะ
ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีถึง สิบ ปีนะ
แกะอย่างนี้เลยค่ะ
กว่าจะชำรุด กว่าจะพังค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ข้อดีของเขาจะมีสองซับเหมือนที่น้ำแจ้ง
ใช่ค่ะ
ซับด้านนอกใส่ฤดูร้อน
อ่ะ
ซับด้านในขึ้นภูของภูเขา
อ่ะ
เข้าหิมงหิมะได้หมดเลย กันหนาวได้อะกันหนาวได้สะใจอะลูกค้าจ๋าตัวเดียวเอาอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเดียวเอาอยู่แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะเราไม่ได้แกะยากค่ะลูกค้าจ๋าเขาเป็นกระดุมเลยนะกระดุมแปะลูกค้าจ๋าดึงอย่างนี้เลยนะคะกระดุมเป๊ะนะคะโอ้ <laughs> กระดุมเป๊ะนะคะลูกค้าจ๋าดึงอย่างนี้เลยอ่ะดึงออกอย่างนี้เลยนะคะง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าข้างนอกก็อุ่นข้างในก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าดู
โอ้โห แต่ว่าลูกค้าจ๋าตอนนี้นะ เขาเรียกว่าอุ่นอะไร อุ่นอุ่นแบบไหนอะคือคล้ายๆกับเขาปรับอุณหภูมิน้ำ
อ่ะ
อากาศร้อนๆ เหมือนเหมือนจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจะร้อนแบบแทนที่แบบว่า สมมติว่ามีมีนาเมษา เหมือนจะร้อนแบบร้อนเหงื่อออกแตกซีดค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนเขาปรับอุณหภูมิอะแต่ว่าเหมาะกับช่วงนี้อะ
ใช่ค่ะ
เป็น Parka แจ็คเก็ต Parka ส่วนมากจะเป็นสไตล์ยาวๆนะ ลูกค้าจะถามหาสั้นๆเฮี้ยนๆไม่ค่อยมีนะ ลูกค้าจ๋าเฮี้ยนๆสั้นๆแทบจะไม่มี มันจะเป็นทรงยาวยาวประมาณเข่าเราค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสูงมากนะเข่า
<laughs> คือถ้าคนอื่นใส่ก็อยู่ประมาณเหนือเข่าขึ้นมานะถ้าพวกเราใส่ก็จะคุมเข่าลงไปนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ค่ะต้นทุนต่อชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท ขออนุญาตประมาณการ ขายพัน พันห้า
อ่ะได้
สองพัน
ได้
สองพันห้า
ได้
แจ็คเก็ต Parka หน้าหนาว หนาวที่สุด
ค่ะ
หนาวที่สุดในโลก หนาวมาก หนาวมากมาย หนาว หนาวปวดหนาวโพหนาวลบ
หนูว่าแข็งแล้วค่ะหนูว่าแข็งแล้วเราอะไรที่แข็งค่ะ
หนาวมาก
อ่ะ
เอาซับในไปใส่
ค่ะ
ร้อนจ้า กันแดดกันลมกันหนาวขี่มอไซค์
ใช่ค่ะ
ขึ้นภูเขาไฟ
ใช่ค่ะไปทำไมภูเขาไฟก่อนนะคะ
ใส่ ใส่แบบนี้
อ่ะ
หนาวมาก หิมะตกติดลบนะซับในข้างใน
ค่ะ ได้
ลูกค้าจ๋าคือหนึ่งตัวมีสองร่างหนึ่งตัวมีสองร่าง หรือว่าลูกค้าบางท่านแบ่งกันใส่น้ำ
ค่ะ
แบ่งกันใส่ได้ไหม
ได้
น้ำบอกว่าหนาวว่าพี่หนูมีแค่กันหนาวแค่ตัวเดียว ให้พี่เอาไปใส่ได้อยู่นะ
ได้
ได้อยู่นะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ใส่ตัวนี้ได้เออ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 เอาไม่เด้อไป
<laughs> คือความคิดเริ่มมาแล้วไอเดียเริ่มมา
เออความคิดเริ่มไอเดียเริ่มมา น้ำบอกว่าพี่หนูมีแบบว่าเสื้อแค่ตัวเดียวนะ เราแบ่งกันใส่แต่ว่าใส่คืนให้พี่เขาด้วยนะ
ได้
ใส่คืนด้วยนะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใส่คืนสองชั่วโมงนะ
<laughs> อ่ะลูกค้าจ๋าตัวอื่นก็เป็นเหมือนกันไม่ได้เป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือมีทั้งซับนอกและก็ซับในค่ะลูกค้าจ๋าถอดออกก็ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ไหมอ่ะ
ไม่ถอดก็ได้ลูกค้าจ๋าเอ้า
ได้ไหมอ่ะ ในหนึ่งตัวมีสองร่าง
มัน ใช่ค่ะ
อันนี้หนึ่งร่างที่หนึ่ง อันนี้ร่างที่สองหนาวมากหนาวมากที่มาตกติดลบ
อ่ะ ใช่ค่ะ
น้ำแบ่งให้พี่ใส่
อ่ะได้
ก็อุ่นแต่ว่าน้ำก็จะเป็นเย็นๆนิดนึง
อ่ะใช่
เพราะว่าน้ำไม่มีซับในลูกค้าจะอุ้ยแต่ว่าทำไมดีจัง
ใช่ค่ะ อ่ะดีมาก
อันนี้เป็นไส้ในของตัวนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นไส้ในนะคะ
ใช่ค่ะ ต้นทุนประมาณร้อยเก้าสิบกว่าบาทค่ะลูกค้าจ๋าเก๋ๆหนูว่าขายตัวสามร้อย
คุ้มอ่ะ
สี่ร้อย ห้าร้อยได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าอย่างที่เบลแจ้ง
หลักพัน
บางท่านขายหลักพันก็มีนะคะ
หลักพันหลักพันห้า หลักสองพัน
อ่า
ยิ่งอากาศเย็นๆช่วงนี้ลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปทำราคาได้
ใช่ค่ะ
อ่า ลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตป้ากะแจ็คเก็ตป้ากะลูกค้าจ๋าเป็นสีโทนแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ อ่ะสีทหาร
ขี้ ขี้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 
สีเขียวขี้ม้า
เขียวขี้หมาบ้าง
พี่แบบพูดไม่สุภาพอ่ะ
ขี้เป็ดบ้าง
โอ้เดี๋ยว
นะคะลูกค้าจ๋าเขียวสไตล์ประมาณแบบนี้ถามว่าใหญ่ไหม ใหญ่นิดนึง แต่ต้องใหญ่ ใหญ่ส่วนมากจะไซส์ประมาณน้ำใส่ได้เลย
เพราะว่าใส่เป็นคุม
คุ้มเนาะ
ใส่เป็นคุมใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าจะบอกว่าใส่รัดรูปแต่ว่าตัวนี้หนักนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนผอมๆนะลูกค้าจ๋า โอ้หนักเหมือนกันนะนะหนักนะเพราะว่าเขาหนักตรงไส้ในของเขาลูกค้าจ๋าจะมีทุกตัวเป็นแจ็คเก็ต
ใช่ค่ะ
Parka เที่ยวต่างประเทศได้
ได้
ขึ้นเหนือ
ได้
อีสานช่วงนี้ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้
ได้
เอาเร็วๆก็ได้เนาะประมาณเจ็ดแปดร้อยขายแบบว่าแนวผู้ชายมันแมนอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แนวแบบว่าสะอาดทหารอยู่แล้ว สามารถซื้อไปค้าไปแจมได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นมีซับทุกตัวนะหนูแจ้งเป็นมีซับทุกตัวแต่ว่าไม่ได้แกะให้ดูนะแกะให้ดูตัวเดียวพอลูกค้าจ๋าที่เหลือเดี๋ยวลูกค้าไปแกะอีกทีนึงเนาะที่นี่เป็นโค้ดยาวสวยมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ่
อ่ะ
ประมาณแปดเก้าตัว ลูกค้าจ๋าประมาณแปดเก้าตัวต้นทุนก็น่าจะเพิ่มนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนน่าจะเพิ่มนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณแปดเก้าตัวตอนแรกเราแจ้งว่าประมาณสิบถึงสิบห้าตัวนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปหารอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตประมาณการตัวสองร้อยก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณการโอ้น้ำหนักเหมือนกันนะ
ได้
หนักเหมือนกันอ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะลูกค้าจ๋ารายการนี้เราไปช้าๆนิดนึงเพราะจำนวนชิ้นมันน้อย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเกรด A นะบอกเลยจ้า
เกรด A ค่ะลูกค้าจ๋า
เกรด A แน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวัง
ใช่ค่ะ
พี่ว่าไม่แทบจะไม่เสียหายนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
รีดไหม บ่ต้องซักเนาะ
แมนค่ะ
กลิ่นหอมมาก
ใช่ค่ะ
หอมกว่ากลิ่นน้ำเยอะค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ย
กลิ่นผ้าคือตอนนี้สามารถขายได้เลยลูกค้าจ๋าดูค่ะ ดูความใหม่ของเขาใหม่มากนะ แต่ว่าหนักนิดนึง
หนักค่ะ
หนักเลยเกือบจะประมาณโลสองโลเลยแต่ว่าข้อดีของเขามีซับในสองด้าน
หนักค่ะ ใช่ค่ะต่อตัว
ซับในแล้วก็ด้านนอกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่แจ้งอะใส่ทั้งหน้าหนาว ใส่ทั้งหน้าร้อนนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
จ้ะ
หรือว่าจะเอาออกแล้วใส่เป็นแบบว่ากันดงกันแดด กันลมกันฝนเวลาขับลงขับรถได้หมดนะคะ
ได้ได้หมดได้หมดได้ หญิงใส่ได้ชายใส่ดี
อ่ะได้
ใส่ก็บ้านเราด้วยนะคะลูกค้าค่ะใหญ่ๆแหละชอบแบบนี้ต้องใหญ่นะ
สวย
ไม่มีใครใส่รัดรูปนะลูกค้าจ๋า
ๆใช่ค่ะ
อ่าอ่าอย่ารอช้านะลูกค้าค่ะ เอฟได้เลยชอบถุงนี้ในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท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 
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นประมาณ แปดเก้า ตัว แปดเก้า ตัว ต้นทุนตีไปสองร้อยห้าสิบเนาะสองร้อย
สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบ
สองอ่าสองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ อันนี้เราประมาณการ เดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นนับอีกรอบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุ้มมากลูกค้าจ๋าคือผ้าดีมาก
ป๊า ด
ผ้าดีเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วสีเป็นสีที่นิยมอ่าฮิตนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าแจ็คเก็ต
ใช่ค่ะ
Parka นะคะสวยๆ
แล้วก็เสียหายน้อย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบอกได้เลยนะ คุ้มมาก อยากให้ลูกค้าเอาไปลอง test ดู เอาไปขายดู ยิ่งแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะนะสามารถนำไปขายไปแจมได้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้โปรโมชั่นใจดี รีวิวให้เห็นทุกตัวกันไปเลยนะคะ ทวนรายการค่ะวันนี้เป็นแจ็คเก็ต Parka นะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ น้ำหนัก สิบเก้าจุดสองแปด กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการ แปดถึงเก้า ตัว ตกต้นทุนต่อตัวลูกค้าจ๋าสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้ค่ะ บริษัทเปิดทุกวันทั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะขอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ